สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เราสิพามาเฮ็ดอันผัดหอยแมงภู่ค่ะ ผัดกะเพราหอยแมงภู่ค่ะ ไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันค่ะ ว่ามีวัตถุดิบอีหยังแหน่เฮ็ดวิธีง่ายๆสไตล์แม่โรสพาแซ่บละค่ะ มีหยังก็ใส่ไปนะพี่น้องแซ่บคือเก่าค่ะไปค่ะไปเบิ่งกันค่ะ
สิมีหอยแมงภู่ค่ะ หอยแมงภู่เราเอาไปลวกนะคะซื้อเพิ่นแบบแกะมาแล้วค่ะ แล้วก็สิมีอันเห็ดค่ะ เห็ดร่วมทุกอย่างค่ะพี่น้องแล้วก็ถั่วฝักยาวหั่นนะคะพริกกระเทียมค่ะ นางเอกอะใบกะเพราค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงกับว่ามีหยังหลายกะรสดีซีอิ๊วขาวแล้วก็อันเอียงก็น้ำมันหอยค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเห็ดก่อนสิผัดนี่ก็ต้องเอาไปลวกก่อนนะคะมันค่อยสิบ่เหม็นขิวไหมค่ะเอาไปลวกก่อนลวกน้ำก่อนเราค่อยมาผัดมันค่อยสิสุกไวเนาะพี่น้องสูตรไผสูตรมันเด้อค่ะสูตรรสเฮ็ดแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อเห็ดนี่ค่ะนี่เดี๋ยวเราสิเอาไปลวกก่อนไปลวกน้ำก่อนค่ะลวกน้ำร้อนค่ะพี่น้องน้ำเดือดแล้วก็เห็ดลงไปลวกก่อนค่ะเราค่อยเอามาผัดค่ะพี่น้องมันค่อยสิย่นระยะเวลาการผัดเฮาเนาะพี่น้องเนาะเห็ดเริ่มสุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราเอามาผัดกันเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งวิธีผัดของสูตรของโรสเด้อค่ะเด้อผัดอันพริกกระเทียมค่ะพริกกระเทียมที่เราโขลกเนาะพี่น้องผัดให้มันหอมซะก่อนค่ะแล้วค่อยเติมหอยเติมนั่นลงไปพริกกระเทียมเริ่มหอมแล้วค่ะเดี๋ยวใส่หอยลงไปค่ะพี่น้องใส่หอยลงไปเลยค่ะตามโดยถั่วค่ะพี่น้องเห็ดที่เราลวกไว้เมื่อกี้ละค่ะใส่ลงไปเลยค่ะใส่พร้อมกันเลยค่ะรสดีค่ะซอสค่ะใส่ลงไปแบบพอดีนะคะกาเอาค่ะซีอิ๊วค่ะดำค่ะนิดนึงนะคะใส่หลายมันดำพี่น้องซีอิ๊วขาวค่ะใส่ลงไปพอประมาณค่ะไม่ต้องใส่หลายใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะน้ำมันหอยค่ะคนมาเนี่ยค่ะพี่น้องง่ายๆค่ะสูตรเราสูตรเฮ็ดง่ายๆเด้อค่ะเด้ออาจสิบ่คืออย่างอันคนอื่นเขาเฮ็ดเนี่ยก็สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะพี่น้องรสชาติออกมาแซ่บคือยังน้ำด่านอาหารคือกันนั่นแหละค่ะเร่งไฟขึ้นจักหน่อยค่ะพี่น้องคนให้มันเข้ากันผัดผัดสักพักคืออันจังเห็ดจังอันหอยเฮาไปลวกเฮาไปนึ่งสุกแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็จังเห็ดจังซี่เราก็ไปลวกมาแล้วจังซี่นะหอยเฮาก็สุกแล้วจังซี่แหมอืมเฮาก็แค่มาผัดให้เข้าเครื่องกันซื่อๆพี่น้องเห็ดนี่คือใส่สามอย่างนะคะเพิ่นว่าถ้าถ้ากินเห็ดให้กินเห็ดสามอย่างว่าซั่น <laughs> ก็ใส่ตามสูตรเจ้าเนาะเห็ดต้องสามอย่างว่าซั่นนะพี่น้องเริ่มเข้าที่แล้วค่ะเดี๋ยวใส่กะเพราเนาะค่ะเนาะซิมรสชาติตามใจชอบเด้อค่ะเด้อใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะคนมันนี่ค่ะพี่น้อง คนค่ะพอใบกะเพราอัน บ่ต้องสุกแห้งนะคะมันบ่แซ่บใบกะเพราสุกหลายบ่แซ่บมักไผมักมันคือว่าเนาะค่ะ แต่เรามักแบบว่าพอมันสลบจังซี่แหม เอาละค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องพุ่นน่ะมากินแซ่บๆนำกันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องปะค่ะ วันนี้เมนูข้าวเจ้าเด้อจ้ามานี่มาค่ะพี่น้องพุ่นน่ะเป็นตาแซ่บค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราสิพามากินนั่นเป็นคนไทยค่ะ ผัดกะเพราอัน หอยแมงภู่ค่ะ ไข่ดาวน้ำค่ะพี่น้องหน่อยนึง เห็นปะคะ ผัดกะเพราอันหอยแมงภู่แล้วก็ ใส่เห็ดน้ำค่ะพี่น้องเห็ดสามอย่าง แล้วก็สิมีอัน เนี่ยค่ะ อันพริกน้ำปลาค่ะ หั่นอันกระเทียมใส่น้ำพี่น้องกระเทียมโทนพริกน้ำปลา สำหรับนะคะคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ฝากในเด้อค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะที่สำคัญนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะพี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะเวลาเราอัพคลิปลงค่ะพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจดีๆจากพี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่เขามาติดตามเขามาคอมเมนต์ บอกน้ำแม่โรสนะคะ มาค่ะอย่าร้ายย้ายห่าง ยาวค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สุผู้สุคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็จากทางต่างประเทศค่ะ มากินผัดอันกะเพราหอยแมงภู่แซ่บๆน้ำแม่โรสค่ะ มีอันวิธีเฮ็ดน้ำเลยค่ะแบบนี้อันง่ายๆสไตล์แม่โรสพาแซ่บค่ะมีหยังก็ใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดง่ายๆค่ะบ่ต้องอีหยังมากมายคือว่าเนาะค่ะเนาะ พริกน้ำปลาค่ะพี่น้องมึงเนี่ยกระเทียมเน้นๆเลยนะคะ เนี่ยกระเทียมโทนกระเทียมเน้นๆ เห็นบ่ มาเด้อค่ะเด้อห้อยค่ะพี่น้องราดลงไป พริกน้ำปลา อืม ห้อยค่ะ มันค่อยเผ็ดพี่น้อง แซ่บมาเด้อค่ะเด้อ มากิน แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนค่ะ เอื้อนแล้วเอื้อนอีกเนาะพี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อแซ่บพอเด้อนี่เฮ็ดเองแซ่บเองอีกคือเก่าล่ะค่ะ <laughs> บ่ย่องจะคว้างสิย่องผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ ย่องจะคว้างตัวเฮ็ดเองย่องเองซั่นตัว อืมคำใหญ่ๆค่ะ คำใหญ่ๆตาสวดๆ อืม แซ่บพี่น้อง ข้าวเหนียว หลายมื้อกินข้าวเหนียวหลายมื้อเนาะ เห็นหอยแมงภู่เห็นไหมค่ะพี่น้อง สั่งหอยแมงภู่มา เลยเอามาผัด จักเฮ็ดหยังแหม จ้าบอกว่า ผัดกะเพราแม่ว่าซั่น ยาวเลยค่ะ อืม
แซ่บ แซ่บอีกแล้ว อืม หอยตัวใหญ่ๆพี่น้องเลย พริกน้ำปลาก็แซ่บนะ <laughs> ผมใส่กระเทียม หั่นกระเทียมโทนซอยบางๆ แซ่บพี่น้อง อืมพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องหอยค่ะหอย มาเลยค่ะเด้อ อืม อืม ตักข้าวด้วยอารมณ์หิว ขึ้นมาหลายแต่มันจะกินเบิร์ดบ่พี่น้องจานบางใหญ่หนึ่งเลยนะ อืม อืม เอาหนีลงกันแล้วค่ะ พี่น้องเห็นชัดบ่ เริ่มเผ็ดบ่พริกเลยพี่น้อง เป็นคนไทยค่ะมัน เป็นคนกรุงเทพ เป็นคนไทยอยู่แล้วว่าผิด เป็นคนกรุงเทพมัน เป็นคนภาคกลาง เราผิดนะพี่น้องเนาะ หืม คือเผ็ดเถอะเนาะมัน คนเจ้าพริกใส่เนาะ ปลา ใส่มันเบิดซะเนาะพี่น้องไม่เข้มหรอกค่ะ ยังจืดจังหน่อยอยู่ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำกัน เมนูง่ายๆสไตล์แม่โรสพาแซ่บ ไปกินเองแซ่บเอง <laughs> เห็ดนี่ต้องใส่สามอย่างเลยพี่น้องเพิ่นว่า ถ้ากินเห็ดเนี่ยต้องกินเห็ดสามอย่างมันค่อยเป็นยาป่ะซั่น จักแม่นบ่แม่นล่ะค่ะก็ซื้อมาสามอย่างนั่นล่ะ มีเห็ดอีหยังก็เพิ่นเอิ้นนั่นเห็ดออรินจิบ่แล้วก็เห็ดอันนี้แหม จักซื้ออีหยังดอกนะ จำชื่อบ่ได้ มันเป็นแพ็คนะพี่น้อง แพ็คเห็ดสามอย่างอ่ะนั่นล่ะ ใส่ใบกะเพราหลายๆ แบบ ผัดกะเพราเนาะ ผัดกะเพราต้องใส่ใบกะเพราหลายๆมั้ยคะ ผัดกะเพราซื้อแล้วเจ้ากินใส่เพราะไอ้เหาะเนี่ย บ่สะใจเลย มันมักใส่ใบกะเพราหลายๆ ใส่ให้เฮาหน่อยๆนึงซื้อให้เจ้ากินก็ได้ผัดกะเพรา ย่านแต่มันเบิด ส่วนหนึ่งให้เจ้าสิได้กำไรหลายอยู่ดอก เวลาผัดนั่นใส่กับข้าวก็ได้ค่ะ <laughs> เฮาเฮ็ดเองใส่แบบอืมมัดหนึ่งใส่เบิดเลยเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เราซื้อมาใส่สองมัดเลย มัดหนึ่งบ่พอหรอกค่ะเราเฮ็ดกิน มักใบกะเพรา ส่วนที่ว่าผัดกะเพราบ่เนาะพี่น้อง ใส่กะเพราหน่อยๆมันบ่แซ่บเลย ใส่พอให้มันเป็นกลิ่นมาสั่นบ่ถ้าเจ้าว่า เวลาไปซื้อบอกว่า ใส่ใบกะเพราให้เด้อเพิ่มใบกะเพราให้เด้อ ก็น้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเฮ็ดเองเลยหลาย
อยากกินเยอะจังเลย
สองมัดพุ่นน่ะ
อยากกินเยอะๆอะ
เดี๋ยวปอกให้ใหม่ค่ะ รอแป๊บนึงนะคะ
โอเค
อืม
อร่อยมากเลย
อืม
อร่อยมากเลยน้ำมันใหญ่
อืม นี่แม่ปอกให้ใหม่นะคะ
โอเค
แซ่บพี่น้อง เห็นมันว่าเฮ็ดเป็นแบบผัดชาผัดปลากระแสบกระแสบที่หอยอันนี้ไหม ก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะบัดเนี่ย ผัดชาผัดหยังนี่ไหม ยำก็น่าสิแซ่บเนาะหอยอันแมงภู่เนาะ หม้อนี่ร้อยยี่สิบบาท เดี๋ยวหลายเด้อพี่น้อง ร้อยยี่สิบบาทกะเพรา กะเพราสิบบาท เฮ็ดอีก ทั้งเบิด หม้อนี่ หม้อนี่ที่เฮ็ดนี่ทั้งเบิดร้อยเดี๋ยวเด้อ ร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ได้หลายค่ะค่ะ กินในเบิดเฮียน เก็บไปกินมื้ออื่นเจ้าได้อีก แต่ซื้อเขาเจ้าบ่ได้หรอกค่ะ ต้องจะกลับกับแปดสิบเลยพี่น้องแพง ถ้าไม่เวลาเลยเฮ็ดกินเอง คือมันแพงพี่น้อง คือกินเองเขาก็ประหยัด ได้กินหลายพร้อมพี่น้องแม่นบ่คะ
หืม
อืม อืม
ฝา ฝาอยู่ไหนอะ ฝา
อืม
มันไม่ด้วยนะ
อืม เป็นเขาเหียปากเหียข้างแล้วพี่น้อง <laughs> พอแล้วเหรอคะ หืม แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวกินเป็นหอยลายเนาะ หอยลายผัดพริกเผา จานบางอย่างหนึ่งพี่น้องก็เป็นตะกินเบิดบ่ ปกติตักมาสักปุ่นจานได้บัดนี้ เริ่มอิ่มแล้วได้บัดนี้ ระวังเลอะชุดนะคะ
โอเค
พอแล้วค่ะพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง เดี๋ยวเก็บใส่กล่องไว้ ยังอยู่ไหนหนึ่งเดี๋ยวไปกินนั้นเบิดดีกว่าค่ะ พ่อก่อน วันนี้พ่อจำนี่ก่อนนะคะขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมส่องแม่โรสพาแซบด้วยค่ะเด้อ ก็ ขอบคุณกำลังใจดีจากพี่น้องสุภูสุขคนที่เขามาติดตามเขามาคอมเมนต์นะคะ ฝากอีกช่องทางหนึ่งกับจากอันช่องทางอัน แฟนเพจนะคะแฟนเพจอัน Facebook นะคะซื้อส่องแม่โรสพาแซบคือกันแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งกับอันใน YouTube อะค่ะส่องแม่โรสพาแซบด้วยค่ะเด้อ ผู้ใดมันติดตามทางอัน YouTube หรือว่าแฟนแฟนเพจก็ฝากให้เด้อค่ะเด้อ ไปติดตามทางเพจ Facebook แล้วก็มาติดตามทาง YouTube ให้ด้วยเด้อค่ะไปติดตาม YouTube แล้วก็ตามไปติดตามในแฟนเพจให้เด้อค่ะซื้อแม่โรสพาแซบทั้งสองช่องทางนะคะ จากมื้อนี้พ่อจำนี่ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เขามาติดตามรับชมส่องแม่โรสพาแซบด้วยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะพี่น้องที่สำคัญเลยค่ะมื้อนี้พ่อจำนี่ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ